คือหลายที่นะครับก็มีการจัดทำบุญกันแล้วเดี๋ยวช่วงเดือนนี้ก็จะมีการทำบุญทอดกฐินด้วยนะครับขณะเดียวกันเห็นว่าในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยก็มีงานแห่บุญบั้งไฟด้วยนะ
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ ใช่ บั้งไฟพญานาคโลกเลยนะคะ แล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อวานก็ลงภาคอีสานด้วย
ไปที่หนองคายนะครับคุณผู้ชมครับไปดูภาพพร้อมกันครับคือต้องบอกว่าเมื่อวานนี้งานยิ่งใหญ่อลังการเหลือเกินครับ
ค่ะ อืม
นี่คือปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคริมแม่น้ำโขงครับคุณผู้ชมครับที่จังหวัดหนองคายนะครับ
โอ้โห ดูสิ
นี่
คนไปจับจองที่นั่งกันเยอะนะ
คือบางคนเนี่ยจะลองดูซิว่า
ค่ะ
บั้งไฟลูกแรกเนี่ยมันจะขึ้นมาเมื่อไหร่ครับ
กี่โมง
แล้วก็ลุ้นๆงานจนกระทั่งหกโมงเย็นไง
โอ้โห
ขึ้นมาลูกแรกนี่นี่ลูกแรกขึ้นมาแล้วแบบนี้นะครับ แล้วทั้งหมดเนี่ยขึ้นเขานับจำนวน
โอ้โห
ยี่สิบเก้าลูกด้วยกัน
โอ้โห เป็นเลขดีเลยนะ ยี่สิบเก้า ลูกลงท้ายด้วยเก้าอ่ะ และยอมใจคนนับจริงๆนะ แม่แม่บอกอย่าเพิ่งมาทักฉัน ฉันนับบั้งไฟอยู่
เออเนี่ยนะครับคือต้องบอกว่ายี่สิบเก้าลูกที่บ้านต้อนอำเภอรัตนวาปีนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มีบั้งไฟเนี่ยนะครับเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องหลายจุดด้วยกันทั้งที่บ้านตาลชุมนะครับบ้านเปงจานเหนือที่วัดไทยอำเภอโพนพิสัยด้วยนะฮะ เบื้องต้นนะครับนับตั้งแต่บั้งไฟพญานาคลูกแรกเนี่ยเกิดขึ้นจนถึงประมาณสองทุ่มได้นะครับเขาบอกว่าเขานับได้หกสิบเอ็ดลูกคือตอนแรกๆเนี่ยขึ้นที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 เลยนะ
อืม ค่ะ
ยี่สิบเก้าลูกก่อนใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอมันขึ้นขึ้นก็ต่อเนื่องกันมาครับหกสิบเอ็ดลูกและก็มีบั้งไฟพญานาคให้เห็นจนถึงประมาณช่วงสี่ทุ่มได้ครับ
โอ้โห นี่ค่ะ จัดงานอย่างยิ่งใหญ่เลยนะ คือเหมือนเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวเหมือนกันเนาะ
คือนักท่องเที่ยวหลายคนนะครับก็เป็นคนในพื้นที่แต่บางส่วนเนี่ยก็เป็นคนที่แบบโอ้คือจากจังหวัดอื่นแล้วก็ไปเที่ยวกันฝรั่งฝรั่งก็เยอะครับเนี่ยพอมันขึ้นมาแบบนี้
ดีจัง ค่ะ ถูก อืม
คนที่ไปเฝ้ารอรู้สึกว่าคุ้มค่าที่รอคอย
ค่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิตอยากเห็นน่ะเออยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน
นะเคยเห็นยังพี่ก้อยเคยเห็นยัง นะต้องไปนั่งรอแบบนี้คือหลายคนบอกว่าบางปีเนี่ยอาจจะแบบลุ้นกันหน่อยเพราะ บางทีฟ้าอาจจะแบบว่าทำให้มองไม่เห็นได้เหมือนกัน
ฟ้าปิดฟ้าไม่เปิดอะไรแบบนี้หรอ
หรือบางทีเนี่ย บั้งไฟมันไม่ขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องไปลุ้นๆกันนะครับแต่ครั้งนี้ถือว่าคนที่ไปเฝ้ารอเนี่ยอิ่มไปเลยทีเดียวนะฮะ
เออ
อ่ะเขาบอกว่าหลายพื้นที่นะครับก็มีการจัดกิจกรรมอะไรต่างๆมากมายเลยทีเดียวครับนี่ คือตรงที่ ชาวบ้านไปเฝ้ารอดูนะครับบั้งไฟพญานาคเนี่ยนะฮะก็มีร้านค้าต่างๆเนี่ยไปขายของริมถนนหรือว่าในงานเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยทีเดียวนะครับคือเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าที่หนองคายเนี่ยมีงานใหญ่นะฮะท่านนายกเนี่ยก็ไปเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีออกพรรษาแล้วก็บั้งไฟพญานาคโลกประจำปี
ค่ะ อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยนะคุณผู้ชมครับคือต้องบอกว่า
ค่ะ
เขาบอกว่าเนี่ยเหมือนเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกทางหนึ่งด้วยนะอ่า
ถูกไปที่ลานนาคาเบิกฟ้านะคะซึ่งภาพแบบนี้ค่ะมันเผยแพร่ไปทั่วโลกและถือได้ว่าเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่จริงๆและงานบั้งไฟแบบนี้มันมีหนึ่งเดียวในไทยเนาะ
โอ้ที่เดียวที่เดียวคือคือบางคนเนี่ยก็บอกว่าอ่ะก็มีของเรากับฝั่งของลาวนี่แหละแต่เอาจริงๆเนี่ยของบ้านเราเนี่ยก็ดูยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้ทุกๆปีเหมือนกันนะครับคือนอกเหนือจากท่านนายกไปที่หนองคายแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะเดินทางต่อไปเลย
โอ้ ใช่ไหม ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ อืม
ไหนๆใกล้ลาวแล้ว
ไปลาวต่อ
ไปสปป.ลาวต่อเลยครับคือที่ไปเนี่ยก็จะไปพบกับผู้นำของทางการลาว
ค่ะ ถูกต้องเพราะว่าที่นั่นเนี่ยนะคะก็มีการเปิดเขาเรียกว่าเป็นการเปิดรถไฟเวียงจันทร์และรถไฟเวียงจันทร์เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นความร่วมมือระหว่างไทยและก็ลาวนั่นเองค่ะช่วงนี้ท่านนายกรัฐมนตรีที่ผจญลงเท้า
<laughs>